สวัสดีค่ะ เป็นงานคอผูกนะคะ แขนกุด ทรงหลวมนะคะ เป็นทรงแบบปล่อยๆ ด้านหลังเป็นเรียบๆค่ะ สวมหัวได้เลยนะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ อก 38 นิ้ว มาทำกันเลยค่ะ ช่างก๊อปแม่แบบออกมาเลยนะคะ แม่แบบเสื้อแขนกุดเนี่ย ช่างลงตั้งแต่ไซส์ S นะคะ จนถึง 5XL เพื่อนๆไปก๊อปแม่แบบกันออกมาได้เลยนะคะ จะเป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่ ปิดเกล็ดวงแขนนะคะ ปรับไหล่เรียบร้อย ความยาวของเสื้อ แล้วแต่เลยนะคะ อันนี้เป็นแบบใส่สอดในกระโปรง ใช้เส้นสะโพกล่างเลยก็ได้ค่ะ ด้านข้างวัดขึ้นมา 1 เซน เราจะแยกนะคะ เป็นทรงหลวมปิดเกล็ดค่ะ ปิดเกล็ดไหล่ เกล็ดวงแขนยังไม่ปิดนะคะ เป็นงานผู้หญิง จะเข้าเอว 1 เซนค่ะ ได้แล้วเราตัดแยกเลยนะคะ เพื่อให้กระดาษเขาเรียบ แบบจะปลายไม่บานนะคะ เราจะแยกออกทางด้านข้างค่ะ ถ้าปลายบานเราก็จะแยกลงมาที่ชายเลยนะคะ เส้นเอวค่ะ ตัดมาที่เส้นเอว ตัดมาที่อกสูงค่ะ เราก็แยกเรียบเลยนะคะ ได้ในจุดนี้นะคะด้านล่าง จากจุดนี้เราแบ่งครึ่ง ตีด้านล่างขึ้นมาค่ะ ใช้ไม้โค้งนะคะวางมาที่จุดอกเลยค่ะ เป็นงานทบด้านหน้านะคะ ทบหน้า ถ้าแยกแบบนี้เราใช้จุดอกเป็นเกณฑ์นะคะไล่มาค่ะ ด้านหน้าตรงเอวเข้า1เซน ด้านหลังเข้าเหมือนกันนะคะ ปิดตรงเนี้ยเพื่อให้วงแขนตรงเนี้ยเขาเนียนกระชับไม่เปิดนะคะไม่อ้า แม่แบบเนี่ยปรับไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นงานทบหลัง ทบหน้าทบหลังนะคะ มาดูในส่วนของคอ จากข้างคอเนี่ยวัดเข้ามาเซนครึ่ง จากจุดนี้นะคะเซนครึ่ง ความลึก12เซนจากปุ่มคอนะคะ12เซน ใช้ไม้โค้งค่ะ จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์นะคะไล่มาค่ะ รอบคอหน้าหลังเนี่ยต้องให้ได้60เซนนะคะจะได้สวมลง เพราะว่าทบหน้าทบหลังนะคะ ลองวัดรอบคอดูก่อนค่ะ วัดรอบคอตั้งใส่วัดค่ะ9เซนครึ่ง30พอดีนะคะเท่ากับ60สวมลงนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่ลึกกว่านี้ได้นะคะ รอบคอ30ในจุดนี้นะคะเราจะวัดขึ้น4เซน เราจะใส่คอผูกอยู่ประมาณจุดนี้นะคะจะไม่ใส่ลงมาถึงตรงนี้นะคะ จากจุดนี้วัดขึ้นมา4เซน ตรงนี้จะเป็นจุดที่จะใส่คอนะคะ ทีนี้จะมีสำหรับกับห่วง ประมาณ1นิ้ว สำหรับร้อยสายลงไปนะคะ ไว้เข้ามาเซนครึ่ง เซนครึ่งจากเส้นกลางนะคะ เราจะทำ ห่วงอยู่ประมาณ2เซนครึ่ง เซนครึ่งนะคะ ห่วงจะประมาณนี้2เซนครึ่ง แล้วก็เซนครึ่งนะเซนครึ่งเป็น3เซนนะคะในจุดนี้ เราก็มาทำคอผูกค่ะ เป็นงานทบด้านหน้านะคะทบหน้าทบหลัง วงแขน ปิดไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าตัดเองนะคะแบบเนี้ย ตัดได้เลยนะคะ วางตัดได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวกระดาษพองนะคะย้ายมาปิดตรงนี้นิดนึง ย้ายขึ้นมาที่คอนะคะ1เซน แต่ถ้าวางตัดเองนี่ได้เลยนะคะไม่ต้องย้าย เรามาดูในส่วนของคอ คอผูกจะเป็นผ้าเฉลียงนะคะ ก็จะเป็นผ้าสี่เหลี่ยม แล้วก็พับมาเลยค่ะ เป็นมุม ให้เขาได้มุมเลยนะคะ ถ้าผ้าหน้า60เนี่ยไม่มีรอยต่อก็ได้นะคะ ยาวไปเลย วางเฉลียงยาวไปเลย ไม่มีรอยต่อได้ แต่ถ้าผ้าหน้าแคบจะมีรอยต่อเนี่ย โบด้านหลังเนี่ยเราต่อตรงได้เลยนะคะ ไม่ต้องแบบว่าเนี่ย ด้านหลังเนี่ยต่อตรงๆได้เลย ไม่ต้องต่อเฉลียง ถ้าต่อเฉลียงแล้วเขาจะเห็นรอยต่อยาวนะคะ ต่อขึ้นไปอยู่กลางหลังตรงๆได้เลย ถ้าผ้าไม่พอ เราจะทำโบอยู่ประมาณ3 นิ้วครึ่ง ก็วัดมาเลยค่ะ 3 นิ้วครึ่ง 3 นิ้วครึ่ง 3 นิ้วครึ่งนะคะ ตัดยาวมาเลย อันนี้เป็นทบนะคะ ทบผ้า อันนี้ช่างจะทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ ด้านหลังถ้าผ้าไม่พอก็ต่อตรงได้เลยค่ะ รอบคอ30รอบคอเมื่อกี้ช่างวัดจากจุดนี้ไปเลยนะคะ รอบคือ30 60 เซนสวมลงนะคะ แต่อันนี้เราจะใส่คอผูกอยู่แค่จุดนี้ เราก็วัดแค่จุดนี้ค่ะ9 เซนครึ่งแค่จุดนี้นะคะ ได้26 เซน จุดนี้นะคะ ได้26 เซน เราก็วัดมาเลยค่ะ จากกลางหลัง 26 เซน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เราจะทำสายเขาจะปิดลงมาที่ เอว เลยจากเอวลงมานิดนึง30 เซนได้นะคะ เลยจากเอวมานิดนึง แต่นี้ปลายเขาจะตัดเฉียง อันนี้เราตีตรงมาก่อนค่ะ2 เซนครึ่ง เฉียงปลายนิดนึงไม่มากนะคะ อันนี้เราก็จะเข้าคอมาหยุดตรงนี้ อันนี้ก็คือคอหลัง อันนี้เขาก็จะตลบ ลงนะคะ และอันนี้ก็จะแบ ห่วง สายคล้องนะคะ กับผ้าเฉลียงเหมือนกันค่ะ เราใช้อยู่ที่2 เซนครึ่ง กับยาวออกมาเลยนะคะ2 เซนครึ่ง เราจะทำยาว อยู่ที่5 เซนนะคะ อันนี้จะเย็บแบบย้ำๆ แล้วก็จะโค้งมา ก็จะ ไปย้ำๆอยู่ข้างในนะคะ อันนี้เราไม่จับแล้วก็กดเห็นได้นะคะ คือเราวางเข้าไปเนี่ย แล้วก็ เย็บข้างในนะคะ เย็บข้างในเพื่อไม่ให้เห็นได้ สองข้าง ก็จะลงมาที่เดียวกันนะคะ แล้วก็ลงไป ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ